ครับผมทริปสูบคู่วันนี้นะครับพามาชมศิลปะ ในมอเตอร์ไซค์นะฮะ คันแรกในเมืองอุบลราชธานีนะครับ รถอ่าคันนี้เป็นไอรอนแปดแปดสามนะครับ ปีสิบหกนะครับออกที่ศูนย์ฮาร์เลย์อุบลราชธานีนะครับ คันนี้ นะครับได้ทำการ แกะ สลัก เครื่องยนต์นะครับฝาเครื่องนะครับ อ่าชุดสปริงเกอร์หน้าได้เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็แกะลายแฮนด์นะครับ ฝั่งนี้ก็แกะทั้งหมดเหมือนกันครับ เชสซีบาร์แกะนะครับแล้วก็ อ่าชุดไฟเลี้ยวไฟไฟท้ายนะฮะ ผ่านมือช่างเอ็มมา ทุกขั้นตอนครับรถคันนี้ เป็น ลูกค้ากิตติมศักดิ์ของสูบคู่ ServiceHd ครับสองคันนี้ครับผม คันนี้ด้วยครับพี่เสือสุดหล่อของเรานี่เอง คันนี้พี่ตั้มครับ คลิปนี้เดี๋ยว เราจะไปต่อที่พีระดาครับ วันนี้เรามา จอดอยู่ที่ร้านปานเพชรครับ ซึ่งเป็นร้านของเจ้าของ แปดแปดสามคันนี้ สวยๆหล่อๆเลยครับผม โอ้ ลงตัวมาก กำลังทำร้านอยู่เลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับลุย